บอกให้รู้เล่าให้ฟังสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูลักษณะและเรียนรู้ดูพื้นฐานนิสัยใจคอของคนจากดวงตากันนะคะ ที่สามารถบอกนิสัยคุณหรือคนที่คุณจะคบหาด้วยได้ค่ะ เรามาดูดวงตาแบบที่หนึ่งกันค่ะ ถ้าคุณหรือคนที่คุณรู้จัก เป็นคนที่มีดวงตาฉ่ำเยิ้ม หรือที่เรียกว่าคนตาหวาน ใบหน้ามักจะมีลักยิ้มแสดงว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มีเมตตากรุณาอ่อนน้อมถ่อมตน มักเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น คนที่มีดวงตาแบบนี้โดยส่วนมากแล้วหน้าตาจะเป็นคนที่สวยงาม และก็น่ารักเป็นที่นิยมชมชอบของคนรอบข้าง บวกด้วยหน้าตาและก็นิสัยค่ะ มาดูแบบที่2กันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีแววตาสดใส แวววาว ตาดำชัดเจน มักจะเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวค่ะ ไหวพริบดี อัธยาศัยดี น่ารักร่าเริง คล่องแคล่ว ทันคน แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย ปรับตัวเก่งนะคะ มาดูดวงตาแบบที่3กันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ตาลึกกว้าง คุณก็จะเป็นคนที่มีนิสัยระมัดระวัง เป็นคนที่พูดจาตรงๆซื่อๆ แต่มักจะเอียงไปทางเป็นคนขี้ขลาดหวาดกลัวมากกว่าค่ะ แล้วก็ชอบย้ำคิดย้ำทำ บุคลิกจะเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่น ขาดการเป็นผู้นำ แล้วก็ไม่ค่อยชอบสังคมนะคะ คนที่มีลักษณะดวงตาอย่างนี้มักจะชอบสันโดษค่ะ เรามาดูดวงตาแบบที่4กันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ตาหลีนิดหน่อย ชอบหลีตาประจำ คุณก็จะเป็นคนลักษณะเป็นคนขี้สงสัย มีความคลางแคลงใจ เป็นคนชอบที่เฉลียวใจกับเรื่องต่างๆอยู่ตลอดเวลานะคะ และนิสัยค่อนไปทางที่ว่าไม่ค่อยมีน้ำใจค่ะ มักเป็นคนใจแข็งเลือดเย็น ขาดน้ำใจกับคนรอบข้างนะคะ อันนี้ก็จะเพื่อนฝูงก็จะไม่ค่อยคบเท่าไหร่ค่ะ คนคบด้วยก็จะน้อยนะคะ มาดูแบบที่5กันค่ะ ถ้าตาของคุณเป็นคนที่ตาชอบหลีปรือเสมอ อันนี้คุณค่อนข้างเป็นคนที่เยือกเย็นค่ะ ขี้หวาดกลัว ไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง เป็นคนระมัดระวังเกินความพอดีค่ะ ก็จะทำให้คนที่มีบุคลิกหน้าตาอย่างนี้นะคะ การใช้ชีวิตประจำวันก็จะค่อนข้างลำบากเล็กน้อย บวกด้วยนิสัยใจคอของตัวเองค่ะ เรามาดูแบบที่6กันค่ะ แบบที่6นั้นเป็นพวกที่มีดวงตาคด ตามักจะหลุกหลิก หรือเป็นลักษณะคนตาเหล่ค่ะ ชอบกรอกตาอยู่เสมอ คนจำพวกนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ค่ะ ไว้ใจไม่ได้ ถ้าเราพบเจอคนจำพวกที่มีลักษณะดวงตาที่นี้เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ไปปฏิสัมพันธ์หรือว่าคบหาสมาคมด้วยเด็ดขาดค่ะ เรามาดูแบบที่7กันค่ะ คนที่มีดวงตาที่พองโตนะคะ ยิ่งพองโตมากมักเป็นคนที่ขี้กลัว ขี้หวาดระแวง มักจะเป็นคนลักษณะนี้ค่ะเรามาดูแบบที่ 8 ค่ะ ถ้าคุณมีลักษณะตาเล็กลึก แต่ตาดำของคุณจะเป็นคนที่ชัดเจน เห็นชัดเจน แจ่มแจ่มเลยนะคะ มักมีนิสัยที่เอาจริงเอาจัง เป็นคนเด็ดขาดกล้าหาญ ไม่กลัวอันตรายอะไร นิสัยอดทนสู้งานมุ่งมั่น คนจำพวกที่มีลักษณะตาแบบนี้นี่มักจะเป็นที่ชอบของคนรอบข้าง ทำงานเก่ง เป็นที่ไว้วางใจเจ้านายหรือคนรอบข้างนะคะ ทำงานก็มักจะสำเร็จมีความอดทนสูงค่ะ แล้วมาดูคนที่มีดวงตาแบบที่ 9 กันนะคะ ถ้าคุณมีดวงตาที่ไม่ค่อยแจ่มใส ในดวงตามักจะขุ่นมัว คุณก็จะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นค่ะ ใจเร็วใจร้อนหุนหัน หงุดหงิดง่ายโมโหง่าย ไม่ค่อยยับยั้งชั่งใจค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่ดุร้ายเอาแต่ใจ ไม่ค่อยมีคนอยากจะคบหาสมาคมด้วยนะคะ ถ้าคุณมีดวงตาลักษณะนี้ แล้วก็มักจะเป็นคนที่ก่อเรื่อง ด้วยนิสัยของตัวเอง ความใจร้อนก็มักจะนำภัยมาสู่ตัวเองเสมอๆค่ะ ลองมาดูดวงตาของคุณ และก็คนที่คุณคบหาหรือเพื่อนฝูงของคุณเป็นแบบไหนกันคะ เหล่านี้เป็นแค่บางตัวอย่างเท่านั้นที่ใช้เป็นพื้นฐานในการเลือกคบคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม สวัสดีค่ะ